ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ
วันนี้เป็นประวัติศาสตร์อีกวันนะ เราก็ทำได้ต้องทำให้ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเราคือใคร แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ทุกคนเต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ สู้ สามสองหนึ่ง
ไฟ
มันเราไม่ลงโว้ยมึงแบบบ้าจริงโว้ยมันจริงจริงโว้ยบอลลูกตามันเด็กกะยามันเบื่อละโว้ยมันชิชาชอบกาตาชินามันชอบในก่อนเนาะตั้งแต่โมนะซับจบท่องไม่จบก็ไม่ได้พรก็ไม่กลับตอนฟังไม่กลับตอนมาละโว้ยไปละโว้ยมาละโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันตั้งนานโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันทั้งวันโว้ยโว้ยโว้ยแม่กันวังฟันโว้ยโว้ยโว้ยเฮียกันตั้งนาน
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ๋ครับ
พี่เอ๋พี่เอ๋มาจากไหนครับ
พี่เอ๋มาจากลาดกระบังบางนาครับผม
บางนา
อยู่ขับบางนา
ทำอาชีพอะไรครับ
อ่าเป็นพนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทครั้งที่แล้วพี่เอ๋ก็ลงลงร่วมกิจกรรมเลยใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชก
ใช่ครับ ใช่ ใช่
รู้สึกไงบ้างพี่
ตำรวจมาก่อนรู้สึกเสียดายครับ
เสียเสียดายเลย
แต่รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับผมไม่พลาดแน่นอน
<laughs> ครับผม
มาขอถามความคิดเห็นเกี่ยวกับ Fight Club หน่อยครับจริงๆความรู้สึกของพี่จริงๆรู้สึกยังไงกับ Fight Club
ไฟขับ เอ่อพี่ว่ามันดีนะเพราะว่าเอ่อเหมือนแบบ มันรวมรวมกลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน ผมว่ามันทำให้คนใส่ใจการออกกำลังกายมากขึ้นด้วย ผมว่ามีประโยชน์นะ บางทีการจัดเงี้ยอาจจะดูเหมือนจริงๆมันมันไม่ใช่ไม่ใช่การทะเลาะวิวาทนะฮะมันเหมือนแบบการมารู้จักกันมามามาทำอะไรที่ที่เราชอบมันเหมือนกัน แล้วสุดท้ายพอผลที่มันตอบกลับไปเนี่ยก็ทำให้คนไปออกกำลังกาย ผมว่ามันดีนะ
อยากให้ Fight Club นี้อยู่นานๆเลยครับ
ใช่ครับอยากให้อยู่นานครับอยากให้อยู่เรื่อยๆไป
มีอะไรฝากบอกทางบ้านอะไรบ้างไหมครับ
อ่า ก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดคนเราอ่ะถ้าเกิดชอบอะไร ถ้าเกิดเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วแล้วมันมันไม่ได้เดือดร้อนกับคนอื่นนะครับผมว่า ตั้งใจทำไปอะฮะคืออาจจะมีคนคนอื่นเขาไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปสนใจเขาถ้าเราทำแล้วเรา เรารักเราเราทำในสิ่งที่เราชอบอย่างเงี้ยไม่เดือดร้อนใครผมว่าทำไปฮะ
ครับขอบคุณมากครับพี่เอ๋
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอมครับ
บอมบอมมาจากไหนครับ
มาจากรามอินทราครับ
บอมบอมทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ช่วยที่บ้านขายของ
อ๋อ วันนี้มาจาก Fight Club ดินแดงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ มาซ้อมอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ เขาเข้าร่วมกลุ่ม Fight Club Thailand ที่นานยังครับ
ตั้งแต่ คนติดตามหกหมื่นหกหมื่นห้า
ห้า
ใช่
ก็แปลว่าไม่ไม่นานเท่าไหร่
ใช่ พอเห็นคลิปจาก แบบว่าเห็นเห็นเขาแชร์กันในเน็ตในข่าว
ครับผม
ผมเลยสนใจก็เลยกดเข้ากลุ่มมา
แล้วทำไมถึงอยากอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับเราครับพี่
อยากออกกำลังกายหาเพื่อน
ครั้งนี้ก็เตรียมตัวมาบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าคิดยังไงกับมาตรการ safety ระบบต่างๆที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อดีขึ้นมากเลยครับ ดีขึ้นเยอะเลยมีมีเบาะรองมีกระจับมีฟันยางมี safe สี่ด้านโอเคครับ
และและบอมนี่เคยมาที่นี่ครับเคยมาร่วมกิจกรรมครั้งแรกป่ะครับ
อ๋อครั้งที่สองครับครั้งที่แรกมาดูเพื่อน
ที่ไหนครับ
เอ่อที่ใต้ทางด่วน วัชรพล
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่เปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพสุภาพบุรุษทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
ชื่อบอมครับ
บอมมาจากไหนครับ
มาจากรามอินทราครับ
บอมทำอาชีพอะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับ
โอเคยังไม่ได้ทำอ่าสุภาพบุรุษทางข้างขวามือผมชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ๋ครับ
พี่เอ๋มาจากไหนครับพี่
รามอินทราครับผม
ทำอาชีพอะไรครับ
อ่าเป็นพนักงานบริษัทครับ
โอเคครับ Fight Club Thailand ของเราไม่มีแพ้ไม่มีชนะ ลูกผู้ชายหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น ให้เกียรติซึ่งกันและกันก่อนชกและหลังชก อ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษเตรียมครับ ชนหมัดครับ พร้อม พร้อม ไป กลางวงครับกลางวง ไป หายใจครับพี่หายใจ ไป ใจ ใจ ไป ไป เวลาสองนาทีครับ ไป แยก ไป แยก กำไงทีครับ ไป เดี๋ยวนะ โอเค มา ไป แยก แยก หายใจ แยกลึก โอเคไป นั่งดี โอเคนะ โอเค ต่อครับ ไป อ่ะเฮ้ยโอเคยกครับ เป็นไงบ้างพี่เอ๋ เป็นไงบ้าง ขอปัญญาก่อน ขอปัญญาขอปัญญาปัญญา ปัญญา หายใจลึกหายใจลึก หายใจลึก หายใจลึกยกหายใจ พี่เอ๋เป็นไงบ้าง หายใจลึก ดีครับสนุกดีเหนื่อยไหม เอาเป็นไงบ้างเรา
เหนื่อยมากเลยพี่
เหนื่อยมากโอเคนะโอเคกอดกัน
ขอโทษนะพี่